ครับ สวัสดีครับ มาพบกับป๋านายนะครับ บอกเลยครับ วันนี้มีตัว สอง ดาวบาเลตโหดๆมาแล้ว ตัวที่น้องๆรอคอยบาเลตนะครับผม มาดูรายละเอียดตัวละครกันดีกว่า ตัวนี้แม่งโหดเลย คิวโหดมากครับ สี่แสนเก้า สองดาวเนี่ย คิว สี่แสนเก้า คิวเยอะกว่า สาม ดาวพี่อีก คิวพี่ตัวพี่คิวสี่แสนสี่แสนสี่เอง อ่าคิวสี่แสนเก้าครับเดสสองแสนสองคิวเดสหกสิบเก้าเซน headshot ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์สวยๆครับ point ล้านเก้าเก้าหมื่นขาดอีกหมื่นหนึ่งจะครบสองล้านครับผมมาดูฉายา ฉายาครบหมดทุกช่องครับไร้ตำหนิครับผม มาดูปืนวันครับ ตัวนี้ปืนคอร์สเอ่อสามกระบอกนะครับผมอาร์คอาร์คถาวรหนึ่งสามสามปืนวันเหลือเป็นเดือนครับตัวนี้ อาร์คแดงนี่เลยเบ็ดเตล็ดเยอะๆครับผม สิบสี่วันหกวันสองวัน เอ็ม พี เจ็ด ครับคิด พี เก้าศูนย์ถาวรปืนวันถาวรก็เยอะนะครับเก้าสิบสาม เจ็ด เก้า หนึ่ง นี่เลย เจ็ดสิบสอง หนึ่ง โอ เอ ครับสี่วันคิด บี โอ อี สามสิบวันครับสองวันสามสิบ หนึ่ง ห้าวัน คิดโหดครับผมคิด จี เอส แอล สองพันสิบหกครับคิดจุดหล่อๆปืนโค้ดครับหนึ่งวันสามวัน มาดูสไนครับผมดากูนอฟ ซี เอส ก็มีดากูนอฟ ซี จี ครับปืนถาวรก็เยอะครับหลายกระบอกนี่ครับผม เอ็ม สองร้อย และบาเลตครับผม sniper บาเลตนี่แรงที่สุดแต่ใช้แข่งไม่ได้ เอ็ม สองร้อย นี่รองจากบาเลตแต่ว่าใช้แข่งได้ครับสายสไนต้องมี หนึ่งวัน หนึ่งวัน หกวัน สาม สาม เจ็ด สาม สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ครับแท็กซี่ไลท์ ที สอง จี เอส แอล สองพันสิบหก ครับผม ซองครับผมซองนี่ครับสายซองพลาดไม่ได้ครับผมซองเงิน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เอส แอล สายซองสายสไนครบครับยศดาวสองดาวโหดๆกว่าจะเล่นมาขนาดนี้หมดไปกี่หมื่นรู้ๆกันอยู่ครับเติมไป ไม่ได้หมดตังค์อย่างเดียวนะครับหมดแรงด้วยวิ่งเล่นกันตาเหลือกเลยแหละกว่าจะสองดาวอ่ะ แต่ว่าราคาน้องๆจับต้องได้ครับพี่บอกเลยน้องเสียเงินทีเดียวแต่ดีกว่าน้องไปเล่นมาตั้งแต่โอ้โห เล่นไปเท่าไหร่กว่าจะยศขนาดนี้ของขนาดนี้ครับพี่บอกเลย ร้อยสามสองอย่างละสามวันครับผมเบลเล่ห้าใบ นี่เลยครับไอเทมครับผมหนึ่งวันหนึ่งชิ้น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 สามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหกชิ้นสามวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้นครับก่อสิบเนี่ยครับตัวมันสมบูรณ์แบบครับถ้าน้องๆใครอยากได้ตัวเทพไปเติมของไปปั้นเป็นตัวหลักในอนาคตพี่แนะนำว่าตัวนี้เลยครับคิวเดสการแข่ง point อะไรมันสวยทุกอย่าง รอๆเลยครับผมบาเลต ตัวนี้ขายราคา ห้าพันเจ็ดร้อย โอนหรือ wallet นะครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย โอนหรือ wallet นะครับถ้า ทรู จะเป็น หกพันห้าร้อย ทรู นะครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย โอนหรือ wallet เท่านั้นครับผมช้านะช้าหมดนะครับวัยรุ่นเพราะว่ากว่าจะเล่นมาขนาดนี้ตาเหลือกครับหมดไปเป็นเป็นหมื่นๆครับกว่าจะขนาดนี้บอกเลย ห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นช้าหมดนะครับ